ผักอันเนี้ยผักอะไรนะปุ๋ยเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเนี่ยกินได้ไหมนี่เอ่ยนี่ฉันเห็นอยู่ว่าเขาบอกว่ากินได้นี่ แต่ยังไม่เก็บไปหรอกวันนี้ เนี่ย เห็นรู้สึกว่าจะเห็นคลิปของ คนในสเปนเขาเก็บกันอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะต้องถามไอ้น้องปุ๋ยมัน คิดว่าเห็นมันไปเก็บอยู่ เดี๋ยว เขาบอกว่ากินได้อยู่นะแต่ยังไม่เก็บไปหรอกยังไม่แน่ใจ เนี่ย มันเป็นผักน้ำนะ หอมหอมเหมือนกับหอมมันผักขึ้นช่ายไปอย่างนั้น โอ้ยอยากไปงมหาป่าเลยพี่น้องค่ะ ไปงมหอยเนาะ นี่ น้ำเขางามๆคิดว่าเป็นต้นนี่แหละที่เขาเก็บกินกัน นี่ จะต้องถามไอ้น้องปุ๋ยมันดู เขามาอยู่ที่นี่นานกว่าเห็นเขาลงคลิปอยู่เห็นไอ้น้องปุ๋ยมันลงคลิปเห็นมันเก็บผักอันนี้ละมั้งนี่ เนี่ยคิดว่ามันกินได้อยู่นะเราต้องเรียกเอาอันนั้นอ่อนมันนี่ เห็นเขาเอาไปผัดอยู่นี่คิดว่านี่ เดี๋ยวต้อง มันเหมือนหัวไม่เหมือนผักขึ้นสายแล้วแม่นี่ เดี๋ยว นี่ ข้างในมันจะเป็นกวงๆนี่ เห็นเขาเก็บอยู่คิดว่ากินได้อยู่ สวยๆค่ะแม่น้ำมัง เดี๋ยวจะไปเก็บผักหมักบวบปลา มากับพระเอกคือเก่าล่ะค่ะ อากาศดีๆค่ะ ค่ะเห็นยอดบักบวบป่าพอดีนี่บักบวบนี่ อันนี้เคยเก็บกินอยู่ค่ะอยู่อังกฤษก็กินอยู่ค่ะนี่ บวบป่า ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บฟังพูดอีกอยู่ กระเทียมปลาก็หลายๆแล้วค่ะ กระเทียมปลาก็มีได้โอ้หมุนเข้าไปกูก็ได้เนาะ อันนี้ลวกหวานๆเอาไปนึ่งใส่ปลาก็แซ่บค่ะนี่ เดี๋ยวมันมีอีกอยู่ข้างบนไปเก็บอีกค่ะ นี่ค่ะยอด บักบวบ เคยกินอยู่อังกฤษอยู่แซ่บๆค่ะ หน่ออันนี้ล่ะที่เอานี่ คือหน่อใหม่เลยค่ะเด้อนี่นี่อ่อนๆเอาไปต้ม ต้มน้ำขมมันออกก็กินได้อยู่ค่ะนี่ นี่ นี่ มันกำลังเกิดค่ะเห็นบ่ นี่กำลังเกิดงามเลยนี่นี่ นี่ กำลังเป็นหน่อเห็นบ่ค่ะนี่ เอาไปต้ม บ่ได้เอาตะกร้ามาอ้อ นี่เอาไปต้มกินกับ น้ำพริก หน่อมันเอาไปต้มออกน้ำขมมันออก เอาไปกินคือยังหน่อไม้เฮานี่แหละค่ะ อ้อ And put in a bag นะนี่ พ่อใหญ่ผู้เราย่านงูงูเคยเข้ามานี่โตบักใหญ่ เอาไป จักหน่อย เนาะ อันอ้วนอวบ นี่ นี่ลองเอาไปต้มน้ำขมมันออกค่ะ พอแล้วล่ะ หลายโลดค่ะนี่จักหน่อยเกิดเต็มเลยนี่ ลำมันก็ไปเฮ็ดข้าง บักทั่ว ลำมันก็ไปข้างเฮ็ดข้างบักทุ่งบักทั่วเอาไปเฮ็ดอ่านข้างบักบุงบักบวบนะคะเนาะ จ้า จ้ามาเก็บผักตำนิ่นอยู่นี่อีกหน่อยหนึ่งนะค่ะเด้อ ผักอันนี้ผักบักบวบ พอยีผู้ว่ามึงแน่ใจที่แน่นี่เคยกินอยู่เนาะนี่ บักบวบนี่ บักบวบบักบวบ คนไทยไปอยู่ไสก็หาแนวกินนะคะ งามงามยอดงามงาม ยอดบักบวบหวานค่ะ จ้านี่แหละยอดบักบวบค่ะ ถ้าได้หลายปานใดค่ะมันอยู่ในลึกๆพูนข่อยประกาศลงไปเพราะยังพูแล้วดา พูดอะ หลายอยู่ข้างในข้างลุ่มน่ะเดี๋ยวมากับหมู่จังสิลงไปเก็บเอา พ่อไปให้ลงไปเก็บ ค่ะ มายางเด่นก็เลยมาเก็บของป่าน้ำค่ะมีมือหลังสิพาไปขุดอัน กระเทียมป่านะคะ จ้าสวัสดีค่ะ